เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาละครับ
ไม่ต้องกลัว
น้อง Lanta Pattida นะครับ พึบ ฝากคุ้มกับไปพิจารณาด้วยนะคะ
อ่ามี ไม่มีห้ามนะฮะ
โอเคไม่มีฮะผมไม่เห็นไมค์เบา
อันนี้
ฮึบ
ขยายใหญ่ไปเลย
โหย ไม่มีใครมาชวนหรอกนะ ก็ถ้าไม่มีใครมาชวนพวกเราไปพวกเราก็ไปด้วยกันทั้งหมดนี้เลยไงจะไปยากอะไรล่ะ หืม
อุ้ย
คะ
อุ้ย
หันหน้ามาอุ้ยเหมือนนะเนี่ย
อุ้ยเลย
ฮะ ชวนหนูเหรอคะ
อ่านไม่ทัน
อ๋อ โอ้โหเรานึกว่ากรี๊ด
จะดีเหรอคะ
นึกว่ากรีดอะไร พี่สิงห์พากไปด้วยสิ
อ่านไม่ทันเหมือนกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน
งั้น ก็ได้ค่ะ
อืมไม่ยอมเต้นมันเว้ย เป็นไงฮะ
อ่ะผู้กำกับสิครับ ผู้กำกับว่าไงครับ
อันนี้พี่ชอบหน้าเขานะ
เออผมว่าส่งหน้า
ชอบ หน้าทรงหน้าเขาดีอ่ะ ขอดูคลิปอื่นด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภัทธิดาคงสถาพรชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อลันตา อายุ 14 ปีค่ะ อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
อื ม
2
เด็กสมัยนี้เก่งกันจังเลยวะ
อืม จังอ่ะ นี่ลุกเปรี้ยว
อืม
ผมเขียว
ผมเขียวเล็กน้อย
ชอบไปกดตรงนั้นทุกที
อ่ะมาดูนะครับว่าผู้กำกับจะให้โทนเย็นโทนร้อนนะครับ
พุ่มกับยังจะไปดูคลิปอื่นอีก
อ๋อครับดูคลิปอยู่
ดูต่อดูต่อ
ยังอยากดูต่อ
อืม
迪丽热巴ไหม
ดูแววตาเขาอะ
ดูคิ้วดิดูคิ้วแบบว่า
เติมจุดตรงนี้นิดนึง
โอ้ดีเลยนะนี่รูปนี้ดีเลยเนี่ยส่งหน้าดี
ตีลี่ก็ ตีลี่มีหนาวหนาวอะฮะ
อืม
เจอเด็กไทยเข้าไป
ใช่
ดู physical แล้วดีใช่ไหม
เอาอ่อนไปเลยฮะ
โทนเย็นนะครับพี่น้องครับ